หลังจากที่พวกเขาได้ห่างหาย กันมาหลายเพลา วันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ ทีมไข่กระจุยมากันเยอะ มากหน้าหลายตานี่คือกลุ่มแรก แชมป์ขาประจำฮะแชมป์สายดิ่ง พี่ชายหายไปแรมปี
กลับมาพร้อมเหมือนเดิม
หมวดแตงอันนี้มาประจำอยู่แล้ว
อย่างนี้ไม่เลย
จากจอมฮะจอมไข่กระจุยหลังจากหายไปกับโควิด ตอนนี้เขาก็กลับมาพร้อมโควิดเช่นเดิม หายไปพักหนึ่ง
โอ้ถ้าเถาวันขาดก็เลิกเถอะให้มันลูก
ณล่องไผ่ฮาเฮ ตอนนี้เราก็รอกลุ่มหลังอยู่ฮะอาจารย์ไข่ แทนโบคู่ป้าอ้อ ลุงเม้งได้ข่าวว่าแทนโบคู่โซ่ขาดลุงไข่กำลังต่ออยู่ เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะมา แต่ดูแล้วน่าจะไปทางลัดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็มาเจอกัน ข้างหน้านะฮะ เราจะสู้กันต่อไป มาแล้วนะฮะลุงเม้ง ลุงเม้งสายเดี่ยวฮะเพราะลุงเม้งชอบสายเดี่ยว ชอบมากวาดทางคนเดียว ลุงเม้งมาแล้วทับหลัง ตอนนี้ทับหน้าได้มารอที่ ด่านเจดีย์สามองค์เรียบร้อยแล้ว เนินหมาหอบ ตอนนี้มีคนหอบเป็นหมาอยู่ฮะ <laughs> เดี๋ยวดึกๆเราก็จะเปลี่ยนเป็น สัตว์สงวน เป็นสัตว์ใหญ่ขึ้นมาทันทีฮะเดี๋ยวอีกสักประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม
สัตว์สงวนไม่ว่าตอนคืนนี่ตาสว่างโล่เลยอ่ะ
<laughs>
แบบโหยฮึดจังเลยตอนคืนอ่ะ
สองคนนี้เขาจะดูแย่ๆหน่อยฮะเดี๋ยวอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเดี๋ยวเขาจะสดชื่น ชีวิตเขาขับเคลื่อนด้วยสัตว์สงวนฮะ
แต่ถ้ามันจะบอกแต่ว่า กูก็จะบอกถามทำไมอ่ะ กูตัวเก่งมึงอ่ะกูทำหลุดไปแล้ว บอกมาขึ้นเลยมาขึ้นเลย
ณตอนนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นอกจากปั่นจักรยานแล้วยังไม่เสียวิชาการความรู้ไปเราก็ยังมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับวิชา ประมง วิชาอาชีพประมงกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงแว่วๆแล้วนะครับน่าจะเป็นแทนโบคู่อ่ะ ตอนนี้ทัพหลังของเรามาแล้วนะฮะที่ด่านเจดีย์สามองค์ทัพหลังมาสมทบแล้วนี่คือป้าอ้อ หัวหน้าแก๊งจ้ำหม่ำ มีการถอนหายใจสักเล็กน้อย
พอเล็กน้อย
นะฮะ
โอ้
โอ้โหแล้วเขาก็มาจนได้โอ้โห ให้ตายสิไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะเข็นน่ะนี่มันนิดเดียวเองเลยนะนายจะทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราถ่ายวิดีโอทำไมนายถึงเข็นน่ะแทน โบคู่นี่นายมันเทพแทนเลยนะทำไมนายถึงทำอย่างนี้นายเข็นทำไมอ่ะ ทำไมนายถึงเข็นน่ะ ฟังนะฮะโอ้โหฟังเสียงเทอร์โบคู่ของเขานะฮะ โอ้โห เสียงนะครับเสียงนี่มันท่อหอบนี่นะ โอ้โหจักรยานแต่งนะใส่ท่อหอบ โอ้โหเสียงหอบกระพือมาเลยฮะหอบกระพือหอบกระพือ แฮ่
ดูฝ่าน้ำก่อน
ฟาดนี่โอ้โหนี่แรงไม่แรงดูนะโอ้โหฝาน้ำหล่นหายกระจายไปไหนไม่รู้ครับโอ้
ฝ่าน้ำหายเลย
ตายทีฮะโอ้โหนี่ อ้าวเอือกเบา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 
ไม่ต้องล้อไปเลยเพราะว่าเขาไม่เห็นตามมาเลยแทนอยู่
และนี่คือท่อแต่งนะฮะท่อแต่งจักรยานนะครับแบบหมกกระพือ เราจะได้ยินเสียงหอบ
ตรงไหน
เป็นพักๆ
แข่งเขาไปค่ะ
คือ ถ้าเป็นสองเจ๊ก็ นี่ก็
ไปได้แล้ว